ได้ไหมคะ
ยกตัวอย่างก็ยกไปแล้วเมื่อกี้ว่ายกตัวอย่างแล้วไงว่าข้อที่หนึ่ง ขอเลือกอะไรก็ได้ที่เป็นการสอนฟังหรือพูดที่เป็นที่คุณทำอยู่เพราะมันต้อง involve กับประสบการณ์ของคุณที่คุณทำแล้วก็นั่งคิดในหนึ่งเดือนนี้ว่าเอ๊ะฉันทำอะไรบ้างฉันจะเลือกอันนี้อ่ะอันนี้นี่ทำไมฉันทำอันนั้น belief ฉันคืออะไรใช่ไหมคะพอได้อันนั้นเสร็จแล้วมันนึกต่อว่าภายใต้อันนั้นน่ะพอเอ๊ะที่เราเรียนมาเนี่ยมันมี theory มีหลักการเลยรองรับหรือเปล่าสิ่งที่ฉันทำนั่นแหละจะยกตัวอย่างได้ไงนึกไม่ออกก็ของใครของมัน
สมมติค่ะสมมติหนูยกตัวอย่างเช่นในฐานะที่ท่านเป็นครูสอนภาษาอังกฤษมาเป็นเวลา หลายศตวรรษ
อ๋อนั่นแหละ
ท่าน
บอก
ถ้าหากท่านจะเขียนถ้าหากท่านจะ สอนวิชาสอน อะไรนะคะ speaking อะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะ
บอกได้งั้นนะพูดได้บอกว่า ในการสอนคิดไปเลยตอนนี้ในการสอนฟังสอนพูดใช่ไหมคะมีทฤษฎีหลายทฤษฎี ซึ่งแต่ละทฤษฎีก็เคลมว่าตัวเองเก่งถูกดีดีดีในความรู้สึกของท่านน่ะ นะในความรู้สึกของท่าน ทฤษฎีไหนที่ท่านคิดว่าท่านคิดว่าได้ผลดีที่สุดจะให้เอาออกมาเขียน discuss โดยจะต้องมีการประกอบคือ จาก ที่จะให้การ discuss ของคุณเนี่ยมีน้ำหนัก ให้อธิบายว่าสิ่งที่คุณจะ discuss เนี่ยสิ่งที่คุณเลือกมาเนี่ย คุณเอาไปลองใช้อย่างคือ experience ของคุณเนี่ยใช่ไหมแล้วก็ถ้าคุณเอาไปเนี่ยความเชื่อที่คุณเอาไปเนี่ย
ค่ะ
มันมีหลักมันเกิดจากอะไรที่เอาไปแล้วก็มีหลักการทฤษฎีรองรับแค่ไหนนั่นแหละก็อยู่เงี้ยวิ่งไปวิ่งมาอ่ะ
ผลไหม ค่ะ
นะคะนั่นคือครูแต่งเองนะเพราะว่าจาก3ตัวมันก็วิ่ง